โอเคครับวันนี้ จะส่งเครื่องเลื่อย 7 นิ้ว เรามีไฟ 220 แล้วก็ไฟ 380 นะครับ
ก็ วันนี้นะครับลูกค้าติดตามมาจากทางเว็บไซต์เรานะครับต้องการใช้เครื่องเลื่อยด่วนนะครับที่หน้างานนะครับก็วันนี้เลยเดี๋ยวเราลากออกมาประกอบให้ลูกค้านะครับรอลูกค้ามารับที่นี่เลยนะครับ มาเชิญครับ เป็นตัวเครื่องใหม่นะครับยังไม่ได้แกะจากพาเลทเลยนะครับ
เดี๋ยวเราจะ รื้อและประกอบกัน
แล้วก็ลูกค้าที่มีความต้องการเนี่ยถ้าด่วนมารับเองนะครับก็สามารถแจ้งเราล่วงหน้านะครับสัก 2-3 ชั่วโมงนะครับให้เราเตรียมการประกอบไว้ให้ได้เลยครับมารับได้ที่หน้าบริษัทวังแดงได้เลยครับ
ทางเรากำลังจะประกอบเครื่องส่งให้ลูกค้านะครับลูกค้าจะมารับเองที่หน้าออฟฟิศเรามีบริการ ประกอบให้ ทางช่างกับทางเซลล์กำลังรื้อประกอบอยู่นะครับเดี๋ยวขั้นตอนประกอบแล้วเดี๋ยวผมจะมาถ่ายอีกทีหนึ่ง
ปรับนะปรับสายพานนะ เราจะปรับลง
ความเร็ว
ปรับลงใส่กล่อง
ตรงนี้เราปรับองศาได้ไหมครับ
ได้ครับตอนนี้สามารถปรับได้ 45 องศานะครับ แต่ว่าเบื้องต้นนะครับในการประกอบให้ลูกค้าเนี่ยเราจะตั้งองศาไว้ที่0องศาก่อนครับเพราะว่าลูกค้าเราเนี่ยนำไปใช้ตัดงานด้านตรงนะครับ ก็จะมีแถบเล็งตรงนี้นะครับ
ปรับองศาที่ตัว
เป็น ปากกาครับใช่ครับก็จะเป็นสเกลบอกด้านล่างนี้นะครับ
ปากกา ปรับองศา
สามารถใช้งานจริงๆเนี่ยเราสามารถปรับได้นะครับตั้งแต่0องศานะครับ ไปจนถึง45องศานะครับอยู่ด้านนี้
0ถึง 45โอเคครับ
ใช่ครับ นี่นะครับ โดยการดูขอบนี้นะครับ ร่วมกับตรงสเกลนะครับว่ากี่องศานะครับ
โอเคความแม่นยำเป็นไงบ้างครับ
ค่อนข้างแม่นยำครับบวกลบไม่เกิน1มิลครับสำหรับเครื่องตัวนี้นะครับเพราะว่าเราใช้ระบบเป็น ไฮดรอลิกด้วยครับในการรับแรงขาลงนะครับ
ตรงตำแหน่งที่ช่างประกอบไปนี้คือปรับความเร็วรอบ
ต่อความเร็วรอบครับ จะมีบอก ข้อมูลของแต่ละร่องอยู่นะครับ ว่ารอบเท่าไหร่
โอเคว่าแต่ละร่องความเร็วเท่าไหร่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ก็ สายพานร่องนี้นะครับ ความเร็วจะอยู่ที่ประมาณ 45 ถึง 55 นะครับ ความเร็วนี้ เหมาะกับตัดเหล็กโครงสร้างครับ ตัดเหล็กโครงสร้างใช้ความเร็วนี้ได้ครับ
สำหรับเรื่องความเร็วนะครับ ใครที่ยังไม่ชัวร์ความเร็วเนี่ยปรึกษาเราได้นะครับวังแดงเรารับให้คำปรึกษาฟรีเกี่ยวกับการตัดนะครับ เกี่ยวกับเครื่องเลื่อยแบนซอทุกชนิดนะครับผม
นี่เป็นตัวไฮดรอลิกปรับความเร็วในการลงนะครับ แล้วก็มีก๊อกเปิดปิดให้นะครับ
อันนี้จะเป็นขั้นตอนประกอบล้อแล้วนะครับ
เราก็จะมีทริคง่ายๆนะครับ ในการใส่ล้อเครื่องเลื่อย7นิ้วนะครับ เราจะใส่ทีละข้างครับ แล้วจะไม่หนักแรงนะครับ เดี๋ยวลองดูกันนะครับ เอา
เป็นเข้าเลย
เสร็จแล้วโอเค มา
ตัวนี้ลูกค้าเลือกไฟ
เดี๋ยวรู้ไหม
220
ก็หลังจากประกอบเครื่องเสร็จนะครับ เดี๋ยวเราจะมีการเทสระบบไฟให้ก่อนส่งมอบนะครับ นี่นะครับ เครื่องเดินปกตินะครับ
โอเคครับผม
ร้อยครับ พร้อมส่งมอบครับ ร้อยกันไปแล้วนะครับสำหรับเครื่อง 712 นะครับ ที่ลูกค้าจะมารับเองนะครับ ตอนนี้เราได้ประกอบเรียบร้อยพร้อมล้อนะครับ เดี๋ยวเข็นขึ้นรถกันเลยนะครับ เดี๋ยวขอแรงน้องๆช่วยกันหน่อยนะครับ